ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสมุทรสงคราม อยู่ภายใต้การบริหารงานของนางสาวดวงใจชวนอาจ ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โดยมอบหมายให้บุคลากร ปฏิบัติงานประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ พันจ่าอากาศเอกกฤชพลพรหมลี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ และสวดมนต์ไหว้พระ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ณ บริเวณลานหน้าเสาธง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรสงคราม ทุกวันอังคาร วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการสถานศึกษา มอบหมายให้นางสาวธัญพรดีเลิศ ครู พร้อมด้วยครูกศน.ตำบลทั้ง สิบเอ็ด แห่ง เข้าร่วมประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นสาธารณะของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และผู้เกี่ยวข้องกับการบริหารงานของสำนักงานราชกิจการโทรคมนาคม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมริเวอร์ตัน ตำบลลาดใหญ่ อำเภอเมืองสมุทรสงคราม วันที่ สี่ และ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์เรียนรู้ต่อเนื่องอย่างยั่งยืน Re-Learning Space ห้องสมุดประชาชนจังหวัดสมุทรสงคราม จัดสอนหลักสูตรดอกไม้ลวดกำมะหยี่ ดอกทานตะวัน เพื่อสร้างความรู้สู่ทักษะ เสริมรายได้ ให้ความสุขแก่ประชาชน โดยได้รับการสนับสนุนโดย มูลนิธิตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทย วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันจ่าอากาศเอกกิจพลพรหมลี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรสงคราม มอบหมายให้นางสาวดวงใจชวนอาจ ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เข้าร่วมพิธีอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ขึ้นประดิษฐานบนรัตนบัลลังก์ในพระอุโบสถหลังใหม่ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ วัดเพชรสมุทรวรวิหาร ตำบลแม่กลอง อำเภอเมืองสมุทรสงคราม โดยมีนายกรกฎวงษ์สุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานฝ่ายฆราวาส วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสมุทรสงคราม ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสมุทรสงคราม โดยให้ความรู้เรื่องการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรรายวิชา เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ต่อไปวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองสมุทรสงคราม ร่วมกันจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ และให้บริการหนังสือมือสองแก่ผู้สูงอายุ ณ ศาลาวัดช่องลม ตำบลบ้านปรก อำเภอเมืองสมุทรสงคราม วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันจ่าอากาศเอกกฤชพลพรหมลี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรสงคราม มอบหมายให้นางสาวดวงใจชวนอาจ ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด เนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อาคารกิจกรรมวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงคราม วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวดวงใจชวนอาจ ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยบุคลากร นำดอกไม้ธูปเทียนประดับกระทง ถวายแด่วัดช่องลม จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ดอก และถวายวัดจันเจริญสุข จำนวน ห้าร้อยเก้าสิบ ดอก เนื่องในประเพณีวันลอยกระทง ณ ตำบลบ้านปรก อำเภอเมืองสมุทรสงคราม วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันจ่าอากาศเอกกฤชพลพรหมลี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรสงคราม มอบหมายให้นางสาวดวงใจชวนอาจ เข้าร่วมโครงการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้ง สัมมนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพวิทยากร หลักสูตรพลเมืองคุณภาพ ณ โรงแรมเซ็นทาราไลฟ์ ศูนย์ราชการคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ แจ้งวัฒนะ หลักสี่ กรุงเทพมหานคร วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการสถานศึกษา มอบหมายให้นางนภาพรเอี่ยมงาม บรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษ พร้อมครูกศน.ตำบล จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ได้แก่กิจกรรมการทำโดนัทจิ๋ว กิจกรรมหนังสือมือสองแบ่งปันกันอ่าน และกิจกรรม ดี ไอ วาย แซนด์วิชผ้าขนหนู ให้กับผู้สูงอายุ ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล วัดคูสนามจันทร์ ตำบลบ้านปรก อำเภอเมืองสมุทรสงคราม วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันจ่าอากาศเอกกฤชพลพรหมลี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรสงคราม มอบหมายให้นางณัชชาปีบัว และนางสาวกันธมณีทองแท้ ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมงานชุมนุมผู้บังคับบัญชาลูกเสือแห่งชาติ ครั้งที่ หก เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ณ สนามศรีมหาราชา ค่ายลูกเสือวชิราวุธ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี โดยมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ประธานกรรมการบริการลูกเสือแห่งชาติ เป็นประธานในพิธี วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันจ่าอากาศเอกกฤชพลพรหมลี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรสงคราม มอบหมายให้บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสมุทรสงคราม จัดกิจกรรมลูกเสือจิตอาสา บำเพ็ญประโยชน์ เนื่องในวันสมเด็จมหาธีรราชเจ้า วันคล้ายวันสวรรคต แห่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสมุทรสงคราม